สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rappy Tella ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องร้อยเล่ห์แค้นรักใน อี พี ที่ เจ็ดถึงสิบสอง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หวานอี้ถามเหยียนเจี๋ยเขาจะเชื่อในสิ่งที่เธอพูดหรือไม่ ให้เขาอยู่ห่างสระน้ำเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเขาจะตาย แน่นอนเหยียนเจี๋ยไม่เชื่อ เขากระโจนลงสระน้ำ ผ่านไปครู่เดียวขาก็เกิดเป็นตะคริว ดิ้นรนไปมาเอาชีวิตรอดในน้ำ หวานอี้ถอนหายใจ ทีนี้คงเชื่อเธอได้แล้วสินะ หวานอี้กระโดดลงไปในสระช่วยชีวิตเหยียนเจี๋ย หลังถูกดึงขึ้นมาจากความตาย เหยียนเจี๋ยถามหวานอี้ว่าอยากได้อะไร หวานอี้บอกว่าเธออยากออกจากต้นสังกัดซิงหัว ซึ่งเป็นบริษัทของหมิงอุย จากนั้นเซ็นสัญญาเข้ากู้ซื่อกรุ๊ปของเขา เหยียนเจี๋ยตอบตกลง หวานอี้กลับมาบ้านเธอถูกพี่เฟยซักไซว่าระหว่างเธอกับหมิงอุยเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่หวานอี้บอกว่าเธอไม่เป็นไร เธอสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องเป็นห่วง ด้านจี้เหยานั้นก็กำลังวางแผนกลั่นแกล้งหวานอี้ครั้งใหม่ และดูเหมือนเธอจะมั่นใจนักหนาว่าสามารถทำลายหวานอี้ได้ วันต่อมาที่กองถ่ายละคร จี้เหยาส่งแม่เลี้ยงเห็นแก่เงินซึ่งไม่ค่อยลงรอยกับหวานอี้ไปที่กองถ่ายเพื่อป่วนหวานอี้ โดยนำเด็กคนหนึ่งไปด้วยและบอกว่าเป็นลูกแท้ๆของหวานอี้ เล่นละครจนเกือบทำหวานอี้แย่ ซ้ำจี้เหยายังมาเสริมทัพ พานักข่าวมาทำข่าวด้วย โชคดีที่เหยียนเจี๋ยมาได้ทันเวลา เขาสั่งให้รปภ.ลากนักข่าวที่มาทำข่าวปลอมออกไป และถามจี้เหยาว่า รับผลการกระทำของตัวเองไหวใช่ไหม จี้เหยายังไม่สลดเล่นละครต่อ เธอบอกว่าเด็กคนนี้หน้าตาคล้ายเหยียนเจี๋ย แม่ของหวานอี้ทำท่าร้องไห้บอกว่าเหยียนเจี๋ยรังแกเธอกับหลาน เหยียนเจี๋ยจึงขอหลักฐานแสดงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของหวานอี้ จี้เหยาพูดขึ้นมาว่าหากอยากได้หลักฐานก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เหยียนเจี๋ยจึงสั่งให้คนนำอุปกรณ์ตรวจออกมา แค่สิบนาทีก็รู้ผลแล้ว หากไม่ใช่ลูกของหวานอี้ การใส่ร้ายลูกสาวโจ่งแจ้งแบบนี้ ถือเป็นคดีหมิ่นประมาทได้เลย จี้เหยาเจ็บใจไม่น้อย แผนการที่เธอเตรียมมาพังทลายไม่เป็นท่า เดิมทีเธออยากให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ เกิดขึ้น และคิดว่าคงใช้เวลาตรวจหลายวัน ต่อให้ผลออกมาว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของหวานอี้ แต่ชื่อเสียงก็ฉาวโฉ่ไปแล้ว แม่เลี้ยงกลัวตัวเองติดคุก เขาไปเกาะขาจี้เหยาบอกว่าจะทิ้งเธอไม่ได้นะ ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ทีนี้คนทั้งกองถ่ายก็ได้รู้แล้วว่า ใครกันแน่ที่พูดจริงพูดเท็จหมิงอุ๋ยโมโหจี้เหยามาก ช่วงนี้เธอหาแต่เรื่องให้เขา จี้เหยาจึงขอโทษเขาด้วยการหานักลงทุนมาให้ เลยทำให้หมิงอุ๋ยอารมณ์ดีขึ้นมา ในเวลาต่อมาวันนี้หวานอี้กับหมิงอวี่มาลองชุดแต่งงาน แต่หมิงอวี่ดันมามั่วกับจี้เหยาในห้องลองชุด ระหว่างที่หวานอี้ถ่ายรูป เมื่อถ่ายรูปเสร็จหวานอี้พอเดาได้ว่าสองคนนั้นทำอะไรกันอยู่ในห้องลองชุด เธอทำเป็นจะเดินเข้าไปลองชุดในห้องนั้น แน่นอนว่าถูกหมิงอวี่ขัดขวางไว้ โดยบอกว่าห้องนี้แอร์เสีย หวานอี้บอกว่าแอร์เสียก็ปิดสิ จี้เหยาที่ซ่อนอยู่ในนั้นแทบเป็นลม ซ้ำหวานอี้ยังมานั่งพักอยู่หน้าห้องลองชุด เธออยากแกล้งจี้เหยาสักหน่อย ใช้เวลานั่งพักอยู่ที่นั่นหลายนาทีกว่าจะยอมเดินไปที่อื่น จี้เหยายิ่งนึกโมโหหวานอี้มากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้หวานอี้ได้ใช้ให้คนของเธอแอบถ่ายคลิปวิดีโอนัวเนียกันของหมิงอวี่กับจี้เหยาไว้ นี่เป็นก้าวแรกที่เธอจะทำลายชีวิตของสองคนนั่น จากนั้นเธอให้เหยียนเจียมารับเธอที่ร้านชุดแต่งงาน พ่อหมิงอวี่รู้เข้าจึงแอบตามไป หวานอี้ใช้ให้เหยียนเจียช่วยเล่นละครกับเธอหน่อย เธอใช้ให้เขาปลดเข็มขัดนิรภัยให้เธอ หมิงอวี่เห็นความใกล้ชิดของทั้งสองคนก็ไม่พอใจมาก กลับมาหาเรื่องหวานอี้ที่บ้านบีบคอเธอ ครั้งนี้หวานอี้จึงได้หลักฐานที่เขาทำร้ายเธอ ลงทุนถูกเขาทำร้ายนิดหน่อยแต่สิ่งที่ได้มาก็นับว่าคุ้มค่า ข้อของหวานอี้เกิดรอยนิ้วมือคน เย็นเจียบ่นว่า ถ้าหากบอกแต่แรกให้เขาช่วยแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ เขาคงไม่ช่วยแน่ เวลาต่อมาหวานอี้หมิงอวี่และจี้เหยาไปร่วมงานการกุศล หวานอี้ใช้ผ้าพันคอปกปิดรอยช้ำของเธอไว้ กระซิบข้างหูจี้เหยาให้เดาดูสิว่าที่คอของเธอมีอะไร จี้เหยาจึงใช้มือดึงผ้าพันคอหวานอี้ออก รอยช้ำจึงปรากฏต่อสายตาสาธารณชน นักข่าวต่างสงสัยและถามว่าหมิงอวี่ทำร้ายหวานอี้อย่างนั้นหรอ หมิงอวี่ปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่ามา เขาหันไปกดดันหวานอี้ให้พูดอะไรสักอย่าง ฉับพลันนั้น โปรเจคเตอร์ด้านหลังก็ฉายภาพที่หมิงอวี่บีบคอหวานอี้ รวมถึงคลิปที่หมิงอวี่กับจี้เหยานัวเนียกันในห้องลองชุด นักข่าวถ่ายภาพกันอย่างเมามัน จี้เหยาอายมากหนีลงจากเวที หวานอี้จึงทำทีเป็นรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น และบอกเลิกหมิงอวี่ เยียนเจียเป็นคนพาเธอลงจากเวที พี่เฟยโทรบอกหวานอี้ให้หนีไปหลบที่อื่นสักพัก ตอนนี้นักข่าวรอสัมภาษณ์เธอที่บ้าน รวมถึงที่ต่างๆที่คิดว่าเธอจะไป ขณะเดียวกันหมิงอวี่กับจี้เหยาก็ทะเลาะกัน ถึงขั้นที่เขาไล่เธอออกจากห้อง จี้เหยาผิดหวังในตัวเขาเป็นอย่างมาก เพราะเขาเธอถึงได้กลายเป็นหญิงชู้ เหยียนเจี๋ยก็พาหวานอี้มาหลบนักข่าวที่บ้านของเขา หุ้นของซิงหัวร่วงทันทีในวันต่อมา ซ้ำยังมีข่าวว่าหวานอี้จะฉีกสัญญาซิงหัว หมิงอวี่จะให้หวานอี้ชดใช้ค่าเสียหายสิบเท่า แล้วก็เป็นตามนั้นจริง หวานอี้ปล่อยข่าวว่าเธอจะตั้งบริษัทใหม่ อาจดึงดาราจากซิงหัวไปเกือบครึ่ง เธอให้คนของเธอส่งข่าวนี้ให้พวกที่ซื้อหุ้นของซิงหัว หมิงอวี่กับจี้เหยามาคุยงานกับนักลงทุนที่ชื่อหวัง ดูเหมือนว่าเขาจะพึงพอใจในตัวจี้เหยา เมาแล้วก็พยายามลวนลามเธอ จี้เหยาเลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ไม่คิดว่าจะเจอหวานอี้ที่นี่ สองสาวจึงได้ปละฝีปากกัน ก่อนที่จี้เหยาจะกลับมารายงานหมิงอวี่ว่าเจอหวานอี้ หมิงอวี่จึงทิ้งจี้เหยาให้อยู่กับนักลงทุนหวังตามลำพัง โดยเขาไปตามหาเรื่องหวานอี้ เป็นเหยียนเจี๋ยที่มาช่วยหวานอี้ออกจากสถานการณ์นั้น จูงมือเธอออกไปต่อหน้าต่อตาหมิงอวี่ ขณะเดียวกันจี้เหยาก็กำลังถูกนักลงทุนหวังลวนลาม โดยที่เธอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ เจ็ดถึงสิบสอง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า